ขึ้นม.หนึ่งแล้วเอาไปเรียนอยู่นำตั่วคันอ้ายบ่ขึ้นมาบ้านง่าย แม่นมันนอนธรรมดา ก็เลยไปนากลับมาอิหยัง เรียบร้อย ก็ตาอีโตน ได้ยิน เป็นการดีเพิ่นก็สิอบอุ่น เป็น เราก็สิได้ อั่น ตัวนี้พัดไคแหน่นี่มันรู้อยู่นี่ แล้วอีกอย่างหนึ่งมันมักลักกินของตัวนั้น กับข้าวนี่เราหาพาข้าวมาตั้งไว้ กรีดยางอีกสองสามมื้อก็สิ อั่น ได้จกแล้ว ฟังยายไลก็ได้ <laughs> เพราะว่า เวลามันก็ อั่น เดี๋ยวมันก็ สิได้อยู่นำกัน บ่ต้อง อั่น อยู่ห่างกันนั่นนะ ไป อั่น หมู่เขาเจ้าผั้นว่า อย่าไปถามไฟฟ้าคันสิต่อไฟให้ไป ให้ไปหาผู้รับเหมา เอ้า คุมื้อนี้ ขอบคุณหลายหลายเด้ออ้าย มาให้กำลังใจ เสียแล้วเข้าไปส่งแล้วมันสิค่ำ <laughs> ขอบคุณมากมากขอบ <laughs> มาเป็นบ้า คือเก่านั่นละอยู่อาติ ปานว่าคุณจอยเด้ คนที่รู้จักกันอยู่เบตงเอาให้มันก็บ่กินตัวนี้ใครอยู่ ปานว่าแม่ดองติ หวานบ่น้ำตาลสิขึ้นอย่าเบิ่งโดน <laughs> คันเบิ่งโดนน้ำตาลสิขึ้น คันสิขึ้นมาบ้านละบอกเด้อสิได้เฮ็ดส้มปลาไว้ท่า ของส่งอีหยังน่ะแม่พวกอัน อัน คือหลีคือเหลือนะ อ๋อค่ะค่ะ กรีดยางอีกสองสามมื้อก็สิอัน ได้จกแล้วซะก่อนนะ ย้านว่าเราไปเดินแล้วเขาบ่ออกหม้อให้มันสิยากจั่งซี้นะ ก็เลย ปลาขายสิไปสอนไปรับเอาปลา อันเขื่อนอยู่เลาะนั่นบ่จักอึดผู้หาปลาน่ะ ไปเฮ็ดแล้วก็ไป สะสมเวลา อันกำไรกว่าเด้เห็นลูกอันคนรู้จักกันนี่แหละที่อันพี่ลูกพี่ลูกน้องที่เคยเว้าให้อ้ายฟังนะ ที่ว่าแกไปอยู่ชลบุรีถ้าเบิ่งว่า สิเฮ็ดจั่งใดดีจั่งว่า เราสิได้รู้ว่าเราถูกต้องเราเฮ็ดถูกเราบ่ต้องว่า อันเดินสายไปแล้วบ่มีลงหม้อลง ว้าวดีคัก มันนั่นล่ะ คันเลี้ยงหมาตัวผู้ผัดไป คือเทื่อก่อนเลี้ยงหมาตัวผู้ ใส่กระปุกลงมากินพุ่นโลด ดีหนูนิด ไม่ได้เจอกันนาน ไม่ได้โสกันเลย ไว้นี่ มันกัดมุนเบิด เออก็เลย เอาให้คน กรีดยางอีกสองสามมื้อก็สิ อั่น ได้จกแล้ว เดี๋ยวนี้คนอยู่บ้านเขาเอาต่อไปท่งหลายแล้วจั่งซี้นะก็เลยสิถามเบิ่งว่า อ่า ผู้ใดเป็น กิจการปุ๋ยกลับคืนมาฟื้นฟูอยู่ในโลกออนไลน์ เพราะว่าหลวงพ่อบอกว่า มีคนสนใจ อั่น ฮอร์โมนหลายอยู่ ย้านได้ซื้อฮอร์โมนมาขายอยู่ <laughs> ไป อั่น หมู่เขาเจ้าก็ว่า อย่าไปถามไฟฟ้า คันสิต่อไฟให้ไป ให้ไปหาผู้รับเหมา เอ้า คุมื้อนี้ แต่ว่าก็ดีเดะล่ะ ถ้าแกมาอยู่ในเมืองแกก็สิได้ปรับตัว มีหลายสิ่งหลายอย่างที่มัน อั่น แม่นหามาหลายส่ำใดคันลูกเราบ่ อั่น บ่เป็นคือเราอันนี้ไว้ มันก็ มันก็บ่มีความหมายดอกอ้าย ได้ยิน ถ้าตัวบ่มีแบบจั่งซั้นมันก็ มันก็เวลามันก็เลยบ่มีเนาะ ก็ปกติธรรมดา สิให้เลาเฮ็ดมาให้ใหม่อยู่ ใส่กระปุกลงมากินพู้นโลด ซะก่อนนะ ย้านว่าเราไปเดินแล้วเขาบ่ออกหม้อให้มันสิยากจั่งซี้นะ ก็เลย บัดทีนี้ว่าสิบ่เลี้ยงอีก บัดนี้ลูกชายเพิ่นว่า อยู่เรือนผู้เดียวต้องมีหมาเดะแม่ เอามาให้เลี้ยง ขึ้น ม. หนึ่งแล้วเอาไปเรียนอยู่นำตั่ว คันอ้ายบ่ขึ้นมาบ้านง่าย ขึ้นมหนึ่งแล้วเอาไปเรียนอยู่นำตัวคันอ้ายบ่ขึ้นมาบ้านไงฟังยายไล่ก็ได้ <laughs> เพราะว่า เวลามันก็ อั่น เดี๋ยวมันก็ ว่าแม่นมันนอนธรรมดา ก็เลยไปนากลับมาอิหยัง เรียบร้อย ก็ตาอีโตน เอ้อ เดี๋ยวเด้อแป๊บหนึ่ง